สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ผมมีงานมารีวิวนะครับ เป็นMacBook นะครับ ตัวโมเดล A2159 นะครับ ตัวนี้ ก็อันนี้ลูกค้ามาในอาการจอนะครับ จอสีมันเพี้ยนนะครับ ตัวหน้าจอมีอาการสีซีดนะครับ สีจอซีด ก็อันนี้ผมทำการเปลี่ยนจอด้านในไปนะครับ เป็นเปลี่ยนจอใน LCD นะครับ ตัวนี้ ก็อันนี้จะเป็นจอเดิมของลูกค้านะครับ ที่สีมันเพี้ยนนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ ก็กลับมามีสีที่สดเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียบร้อยจบงานนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาหน้าจอนะครับ MacBook นะครับ ทุกรุ่นเลย อาการไม่ว่าจะเป็นจอมืดนะครับ จอแตกหรือว่าสีเพี้ยนแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามราคากันเข้ามาที่เพจ Smile IT Service ได้เลยนะครับ ก็มีเปลี่ยน MacBook ทุกรุ่นครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับ ช่างต่ายครับ ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ